สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทาง4ฮานอยเช่นเคยนะครับนอยพิเศษปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ เมื่อวานนะครับพี่ๆเนาะฮานอยพิเศษนะครับ ผมไม่4กับ9เนาะผลที่ออก 7 4 6 2 3นะครับ9ไม่มารอบแรกเนาะใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่46นะครับมาแค่เด่นรองเนาะ มาแค่เด่นรองนะครับ ฮานอยปกติ3กับ9นะครับเนาะผลที่ออก919กับ16ใครรูดที่9เข้าไปที่9119นะครับมาสายรูดแล้วก็ตัวเจาะเนาะ นะครับแต่เสียดายที่ไม่ได้เน้นให้นะครับ ส่วน VIP นะครับ VIP ให้5กับ1นะครับผลที่ออก8 2 3 4 8นะครับเนาะอันนี้ก็ผมเน้น58เนาะพี่เสียดายเนาะออก48นะครับแต้มเดียวเอง อันนี้หลุดไปนะครับ พัฒนาให้1กับ7ผลที่ออก306กับ08นะครับอันนี้ก็หลุดเหมือนกันเนาะมาแค่ในรอบฮานอยปกตินะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆทุกท่าน โชคดีเฮงๆปังๆนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข6กับเลข9นะครับ6กับ9เนาะ รูดที่6 6 4 6 7 6 8 9 4 9 7 9 8นะครับ3ตัว9 6 8นะครับ ฮานอยปกติ ฮานอยปกติผมให้ไปที่เลข2กับเลข8นะครับรูดไปที่เลข8 8 1 8 4 8 5 2 1 2 4 2 5นะครับ3ตัว2 8 4นะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับฮานอย พิเศษกับปกติเนาะ อีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็นฮานอย VIP กับพัฒนานะครับ ฮานอย VIP ให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 รูดที่ 8 นะครับ 82 83 88 นะครับ 21 24 29 นะครับ 3 ตัว 288 ส่วนฮานอยพัฒนา ให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 รูดที่ 1 นะครับ 10 16 18 50 56 58 3 ตัวนะครับ 518 นะครับ นะครับผมเนาะก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้แนวทางที่แอดวางให้เนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอบคุณกับการที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีสวัสดีครับ